สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมจะมา ซ่อมตัวนี้นะครับเป็นหินเจียไร้สายนะครับที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อโมริต้านะครับราคาเท่ากันนะครับแต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่ง ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับนี่ครับยี่ห้อนี้นะครับมันสเปค แตกต่างกันนิดนึงครับตัวนี้รอบ 8,000 ส่วนตัวนี้รอบ 10,000 นะครับ ตัวนี้ผมใช้งานอยู่ ก็เข้า1 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมได้สั่งซื้อแล้วก็เก็บกล่องไฟให้ชมนะครับตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับส่วนตัวนี้ เปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าผมเอาไป ใส่กับบาโซ่นะครับแล้วก็ไปบากเสาซึ่ง มันงานค่อนข้างหนัก นะครับคือตัวนี้มันเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังใช้งานได้เนี่ยเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ชมให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ ยังใช้งานได้นะครับแต่ว่ารอบจะต่ำกว่านะครับส่วนตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาผ่าดูกันเลยนะครับนี่ครับ กดไม่ได้นะครับ ผมไม่ทราบว่า เป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันซ่อมได้หรือเปล่านะครับก็มาผ่าให้ชมเลยนะครับ ถอดออกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ถอดก็ถอดหัวมันลงมาเลยนะครับ ขันน็อตนะครับผมมีอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าแกะตรงนี้ได้หรือเปล่านะ มันจะถอดออกทั้งยวงหรือเปล่านะครับ ใช้อยู่คือ ติดกับบาโซ่นะครับแล้วก็มันไม่ติดนะครับมันร้อนด้วยนะครับผมนึกว่าวงจรมันตัดนะครับก็ตั้งให้เย็นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็มาลองมันก็ติดมั่งดับบ้างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ <coughs> ขันน็อต4ตัวนะครับ แล้วก็มีน็อต ตามตรงนี้ด้วยนะครับ กับตรงนี้เลยได้หรือเปล่า ตอดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวตอด ตรงหัวตรงนี้ด้วยนะครับ เสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับไม่มีไมโครโฟน แล้วก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่ด้วยนะครับ ตั้งแต่ใช้มานะครับก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับมีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือแบตเตอรี่มันหมดไวนะครับเพราะว่า มันกินแบต สักนิดหนึ่งนะครับผมว่ามันกินแบต ก็ อย่างว่าแหละครับไอ้พวกนี้นะครับมันต้องการกำลังสูงนะครับ มันก็เลยกินแบตเยอะ ตรงนี้เป็นลูกยางรองใส่บาโซ่นะครับนี่นะ ต่อออกมาเลย ไม่เคยแกะนะครับมาดูกันว่าด้านในเป็นมอเตอร์ brushless ขดลวดจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมว่าใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่ามัน กินแบตพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในเป็นเฟืองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ออกมาเก็บตัวนี้ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของมอเตอร์ brushless ก็คือ ขดลวดจะอยู่รอบนอกนะครับส่วนแม่เหล็กจะอยู่ด้านใน มันจะไม่มีแปรงถ่านนะครับ รอบของมันจะเสถียรกว่าตัวที่เป็น มอเตอร์แปลงถ่านนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุมโอ้โห นี่ติดกาวแบบนี้นะครับซ่อมไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ ซ่อมยากนะครับ ถ้าพังก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูสายก่อนนะครับ สายสวิตช์ สายสวิตช์หลุดนะครับนี่ครับ สายสวิตช์หลุด อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวล็อก โอเคตัวนี้ตัวล็อกสายสวิตช์หลุดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต่อก็กลับแล้วก็ ลอง ใส่ถ่านใส่แบตกลับไปดูนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับดูขดลวดนะครับด้านใน ใหญ่มากนะครับ กินแบตแน่นอนแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนตัวแผงควบคุมตรงนี้นะครับนี่นะครับเขาติดกาวมานะครับ ถ้ามันพังหรือมันไหม้นะครับก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ นี่มันหมุนได้หรือเปล่านะครับถ้าผมใส่แบตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองต่อสวิตช์ดูก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับด้านใน คือผมใช้อยู่แล้วก็มันดับไปนะครับพอตั้งไว้สักพักหนึ่งผมเอามาใช้กดมันไม่ติดนะครับติดติดดับดับนะครับ รู้สึกว่าอยู่ที่ สายตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่ครับเสียบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับ มาดูกัน เรียบร้อยนะครับย้ำตัวเก่า หลวมด้วยนะตัวนี้ โอเคเรียบร้อย เสียบแบต ขั้วบวกขั้วลบเดี๋ยวปิดขั้ว <laughs> ก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับอันนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ แบตนะครับ แบต โอเคแล้วก็ทดลองนะครับ กดดูนะ อุ๊ย ติดนะครับ ติดโอ้อยู่ที่สวิตช์จริงๆด้วยนะครับ โอ้ยกลัวว่านี่จะหลุดนะดิ โอเคนะครับอยู่ที่แบตอยู่ที่สายตรงนี้นะครับ โอเคง่ายๆเลยนะครับ มันติดแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปใหม่นะครับ กลัวว่ามันจะสะบัดอีกนะครับ โอเค นี่นะครับ สรุปเลยนะครับเพราะฉะนั้นทางนั้นก็สรุปเลยนะครับ คือขั้วตรงนี้มันหลุดนะครับ น่าจะเวลาใช้งานแล้วมันสะเทือนนะครับแล้วก็น็อตตัวที่ ติดสายไฟตรงนี้นะครับมันหลวมแล้วก็คลายออกมันก็หลุดออกมานะครับทำให้ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทดลองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ต้องตอนนั้นออกนะครับนี่นะครับอยู่ในแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ก็ให้สนิทนะครับตรงนี้เป็นกดลวดนะครับดูนะครับขนาดกดลวดนะครับ ใหญ่มากนะครับส่วนตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับมอเตอร์ brushless นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือแม่เหล็กจะหมุนอยู่ในสนามไฟฟ้าที่มีขดลวดอยู่นะครับส่วนที่เป็นแปรงถ่านนะครับก็คือแม่เหล็กจะอยู่รอบนอกนะครับขดลวดจะหมุนในสนามแม่เหล็กนะครับมาดูนะครับเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับนี่ ติดแบบโห ติดนึบเลยนะครับเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวลอง ทดสอบดูนะครับหลังจากที่ใส่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ใส่ขึ้นเป็น เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับใส่เบ็ดครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้ว สรุปคือสายไฟมันหลุดนะครับ ด้วยแรงสั่นสะเทือนนะครับก็ใช้งานมาเป็นเวลา1 ปีเต็มนะครับยังใช้ได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่ปัญหาอย่างเดียวหลักๆเลยก็คือแบตเตอรี่หมดไวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินไฟเยอะนะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับ งานที่เราเอาไปใช้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเอาไปลับมีดใบตัดหญ้าหรือว่าเอาไป ใช้งานขัดเจียตัดพวกนี้นะได้นะครับแต่ว่าผมเอาไปใช้งานหนักนะครับเอาไปใส่เป็นบาโซ่นะครับตัดไม้นะครับซึ่งมันกินไฟเยอะนะครับแล้วก็ ผมสั่งมาเป็น2ตัวแบบนี้นะครับ ก็ผมได้ทำการเปิดกล่องรีวิวมาให้ชมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นเวลา1 ปีเต็มนะครับ สรุปนะครับมันใช้งานได้อยู่ปกตินะครับแล้วก็ ทนนะครับผมว่ามันทนมากเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้รอบ 10,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ 10,000 รอบ ต่อนาทีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นยี่ห้อนี้ครับคือเหมือนสเปค บล็อกเดียวกันนะครับตัวนี้ 8,500 นะครับ 8,500 รอบนะครับต่อนาทีนะครับนี่ครับยี่ห้อแบบนี้นะครับคือเหมือนกันเลยนี่นะครับ รูปร่างเหมือนกันเด๊ะเลย ต่างแค่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เหมือนกันแต่ว่าสีตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับของโมริต้าตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับปุ่มกดอันนี้เป็นของตัวนี้นะครับแล้วก็ที่หัวตรงนี้นะครับ ตัวของโมริต้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นเงาๆนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบบด้านแบบนี้นะครับนี่นะครับความแตกต่าง รอบก็เอามาเปลี่ยนใช้งานกันได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ2ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแกะฝาดูนะครับก็ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่เคยแกะนะครับ ก็มันเป็นอาการที่ซ่อมได้ไม่ยากนะครับแก้สายไฟหลุดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับมี ปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ